สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 20:30 น.วันที่ 6 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนคนข้ามถนน มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดที่แยกไฟแดงบุณย์กัญจนาราม บนถนนสุขุมวิทขาเข้าชลบุรี ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้า CHR สีขาว หมายเลขทะเบียนงองูททหาร 8609 ชลบุรี ด้านหน้ารถพังยับเยิน มีนายกฤษดาทองปลื้ม อายุ 21 ปี เป็นคนขับขี่ ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุ บนถนนยังพบผู้บาดเจ็บเป็นชายไทยไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ 40-50 ปี นอนหมดสติ หายใจรวยริน มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมทีมแพทย์ เร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลต่อไปอย่างเร่งด่วน จากการสอบถามนายกฤษดา คนขับรถยนต์ ให้การว่าได้ขับมาเส้นทางสุขุมวิทมุ่งหน้าชลบุรี พอมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ เป็นแยกสัญญาณไฟแดง จังหวะนั้นเป็นไฟเขียว ผู้บาดเจ็บได้วิ่งข้ามถนนอย่างกระทันหัน ประกอบกับบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมืด ตนมองไม่เห็น จึงเบรกรถไม่ทัน ทำให้ชนเข้าอย่างจัง จนเป็นเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าว
ขับมานะครับ จากเส้นทางสุขุมวิทใช่ไหมครับจนไฟเขียวขับมาเส้นทางตรงแล้วทีนี้ผู้บาดเจ็บได้
อืม
เหมือนวิ่งผ่าน
อ๋อวิ่งข้ามถนนมา
มาครับวิ่งตัดหน้าเลยครับ
อืม
คือผมพยายามที่จะเบรกหรือเบี่ยงแล้วคือมันไม่ทันจริงๆว่ามันเป็นจังหวะที่แบบว่าผู้บาดเจ็บเขาวิ่งมาพอดีกับตอนที่รถกำลังเคลื่อนทางข้างหน้าเลย
อืม
เขาวิ่งมาด้วยความเร็วพอสมควรแล้วบวกกับทางที่มันมืดด้วยครับ
อืม
ก็เลย เบรกไม่อยู่
ครับ
แล้วเบรกไม่ทัน
ครับ